เพราะนั้นหนี้ที่มีอยู่เนี่ยต้องยกเลิกกันไป ที่เหตุผลที่เขายังเป็นหนี้คุณอยู่เพราะคุณชาร์จดอกเบี้ยเขาเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ถือเป็นการผิดกฎหมาย เพราะนั้นหนี้ที่มีอยู่เนี่ยต้องยกเลิกกันไปหนี้นอกระบบเป็นหนี้ที่กัดกร่อนสังคมไทย มายาวนาน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยชาร์จกันอยู่แพงมาก รายวันรายเดือนรายอาทิตย์หนี้อยู่100,000บางคนใช้ไป300,000แล้วก็ยังไม่หมด อย่างนี้เนี่ยเป็นต้นว่าต้องเรียก เจ้าหนี้กับลูกหนี้มา โดยที่มี ผู้กำกับโดยที่มีนายอำเภอมาเป็นพยานว่าที่เหตุผลที่เขายังเป็นหนี้คุณอยู่เพราะคุณชาร์จดอกเบี้ยเขาเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ถือเป็นการผิดกฎหมาย เรื่องหนี้สิน นะครับ ทางโพลของมติชนกับเรนิวก็พูดชัดเจน เรื่องสองเรื่องคือเรื่องของสังคมกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเศรษฐกิจเขา concern มากที่สุดคือเรื่องของ ปัญหาหนี้สิน นะครับหนี้เนี่ยผมแบ่งเป็น2แบบแล้วกัน นะครับแต่ละอันก็มี sub-category เยอะกันไป หนี้ที่รัฐบาลพยายามแก้ไขอยู่นี่เราไม่ได้ดูแค่หนี้ในระบบอย่างเดียว หนี้นอกระบบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและเป็นหนี้ที่กัดกร่อนสังคมไทย มายาวนาน ได้มีการปรึกษาพูดคุยกับทางท่านรองนายกอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับท่านเองท่านก็มีความเป็นห่วง ท่านอธิบดีกรมการปกครองเองก็มีความเป็นห่วง เราก็เลยมาพูดคุยกันเมื่อสัก 2-3 ที่ที่ผ่านมาว่าเราจะออกนโยบายมาซึ่ง เราอาจจะเคยใช้มาก่อนในอดีตก็คือให้ นายอำเภอ กับผู้กำกับก็คือนายตำรวจเนี่ย เป็นโต้โผใหญ่ในการที่จะเรียก เจ้าหนี้กับลูกหนี้เข้ามาไกล่เกลี่ยกัน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยชาร์จกันอยู่แพงมากรายวันรายเดือนรายอาทิตย์ เป็นหนี้อยู่100,000ใช้เวลาเท่าไหร่ ในการที่จะใช้หมดบางคนใช้ไป300,000แล้วก็ยังไม่หมดโทษใช้ไป300,000เพราะรวมดอกเบี้ยด้วย อย่างนี้เนี่ยเป็นต้นว่าต้องเรียก เจ้าหนี้กับลูกหนี้มา โดยที่มี ผู้กำกับโดยที่มีนายอำเภอมาเป็นพยานว่าที่เหตุผลที่เขายังเป็นหนี้คุณอยู่เพราะคุณชาร์จดอกเบี้ยเขาเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ถือเป็นการผิดกฎหมาย เพราะนั้นหนี้ที่มีอยู่เนี่ยต้องยกเลิกกันไป เป็นวิธีหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ นะครับเป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่างทางกระทรวงการคลังระหว่างความมั่นคงและก็ฝ่ายความการปกครอง ซึ่งนโยบายนี้ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแต่เป็นหนี้นอกระบบซึ่งเป็นส่วนใหญ่มากที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน และเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับซึ่งเป็นที่มาที่ไปของหลายๆอย่าง ไม่จะเป็นการก่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นได้เป็นความขมขื่นในจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ทำงานมาหนัก แต่ทำงานมาใช้หนี้นอกระบบ เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลจะประกาศ ต้นเดือนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนหน้ามั้งรู้สึกจะมีการประกาศประมาณต้นเดือนหน้านะครับอันนี้เป็นเรื่องของหนี้นอกระบบ หนี้ในระบบเองเนี่ยก็มีอยู่เยอะ นะครับเมื่อกี้คุณสนั่นแตะไปนิดนึงเรื่องของหนี้ SME นะครับซึ่งเราจะมีม.21 ซึ่งเราก็จะมีการประกาศประมาณต้นเดือนนี้เหมือนกันนะครับมาตรการที่ชัดเจนนะครับหนี้ของกยศ. หนี้ของครูหนี้ของตำรวจนะครับมีการ set up AMC เกิดขึ้นนะครับเพื่อรับหนี้ออกไป นะครับหลายๆอย่างตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะชัดเจนขึ้นจะพยายาม cover ให้ได้ทุกๆหมู่เหล่ามากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็ประมาณ เนี่ยปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าเนี่ยจะมีการแถลงใหญ่จากทุกๆหน่วยงานนะครับเพื่อเป็นความหวังกับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ว่าทำงานมาเท่าไหร่ก็ใช้แต่หนี้ใช้แต่หนี้นะครับพวกท่านทั้งหลายแหล่เนี่ยเสียโอกาสในการที่จะทำมาค้าขายเพราะว่าต้องไปวงถึงเรื่องหนี้เยอะไปหมดเรามี initiative เรามีแรงบันดาลใจเรามีสินค้าเรามีการให้บริการอะไรที่ดีมาก แต่อย่าลืมนะครับกำลังสำคัญของเราทุกคนเนี่ยเป็นหนี้อยู่เยอะมาก กำลังใจในการที่เขาจะมาตั้งใจทำงานเนี่ย มันจะไม่เหลืออยู่แล้ว นะครับถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเรื่องนี้ นะครับซึ่งผมก็ดีใจที่ทางพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเนี่ย ตระหนักดีถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ
ก็สนอง คำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็สั่งการว่า จะให้นายอำเภอนะครับร่วมกับทางส่วนที่ท่านดูแลคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยและผู้กำกับของโรงพักแต่โรงพักเนี่ยได้ มาเป็น ผู้ประสานงานในการแก้ไขหนี้นะครับที่เป็นหนี้ที่ อาจจะไม่ใช่คำว่าหนี้นอกระบบแต่เป็นหนี้ที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนการชาร์จดอกเบี้ยที่มันสูงกว่าสิ่งที่กฎหมายกำหนดนะครับในบางครั้งเนี่ย ประชาชนเนี่ยจ่ายเงินต้นไปไม่รู้กี่รอบแล้วหนี้ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าไปติดที่อัตราดอกเบี้ยที่สูงจะเร่งแก้ไขตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ ประชาชนมีปากเสียงมากไม่ได้เพราะว่าก็ต้องเกรงกลัวอิทธิพลของทั้งความเป็นเจ้าหนี้ด้วยแล้วก็อิทธิพล ของเป็นผู้ที่มี กำลังเหนือกว่าตนเองนะตรงนี้รัฐก็จะเข้าไปช่วย นะครับแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราเชื่อว่าถ้านายอำเภอ นะครับแล้วก็ผู้กำกับ ตำรวจเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วการเอารัดเอาเปรียบการข่มเหงกดขี่พี่น้องประชาชนก็จะต้องลดลงไปครับนี่คือ วัตถุประสงค์และกุศโลบายของท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ในส่วนของมหาดไทยเองเราจะมีกำชับหน่วยงานยังไงเพื่อให้มันเกิด ความเด็ดขาดในการทำนโยบายเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ก็ เรา ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับเรียกนายอำเภอมา ให้ลูกหนี้ทั้งหลายนะครับมาแสดงตนมาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วเราได้ไปแก้ไขปัญหาให้เขาตลอดจนเราเข้าใจบางทีก็ ไม่มีใครกล้ามาเท่าไหร่ นายอำเภอปลัดอำเภอ นะครับเจ้าหน้าที่ปกครองก็มีหน้าที่ออกไปสำรวจนะครับถึงความ ลำบากของพี่น้องประชาชนในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้นอกระบบนี้นะครับแล้วก็ ร่วมกันแก้ไขปัญหา
ในประเด็นเรื่องนี้เราจะมีการเร่งรัดให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายในกรอบระยะเวลา
เดี๋ยวฟังท่านนายกรัฐมนตรีแถลงในวันที่ 28 นี้นะครับผม ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้แถลงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก่อน ส่วนกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติตาม ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเราก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ
ท่านคะ
เป็นวาระแรก ทุกไม่ใช่เราทุกคนนะครับเราต้อง เร่งแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุด ก็มีวิธีการใช้นวัตกรรมใช้ การอำนวยความสะดวกใช้การให้การบริการ จากภาครัฐให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เปิดโอกาสเปิดช่องทาง นะครับให้เขาได้ เสริมสร้างรายได้ โอเคนะครับขออนุญาต
ไอ้เรื่องวาระแก้หนี้มันจะไม่ทำให้กลายแบบว่าเป็นเรื่องแค่ความหวังลมๆใช่ไหมคะเพราะว่า
ก็ต้องทำมันเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นพันธกิจอยู่แล้วนะครับ